ครับ
นะคะ
ครับ
เราได้รับเกียรติจากท่านอธิการบดีนะคะขอเรียนเชิญท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ลินดาเกณฑ์มานะคะ
ครับ
ให้เกียรติขึ้นจับรางวัลแรกของเราในงานนี้เอาฤกษ์เอาชัยนะคะอาจารย์
ครับเดี๋ยวค่อยขึ้นมาใหม่ ครับ ดีครับ
จับรวดเดียว7รางวัลเลยดีกว่าค่ะ7รางวัลเพราะว่าอีก3รางวัลแรนดอมใน Facebook แล้วนะคะรางวัลแรกนะคะ กติกาสากลค่ะถ้าท่านใดไม่อยู่นะคะ
ครับ ไม่อยู่ไม่มีสิทธิ์นะครับถ้าใครอยู่ก็ ตามกติกาสากลนะครับใครอยู่จับมาปั๊บได้ตาลาลาเลยนะครับเพราะเราเป็นแบบกีฬาสากลพอได้ปั๊บต้องตาลาลาใช่ไหมเล่นกีฬาสากลตาลาลา ได้ตาลาลาแน่
โอเคค่ะตารางแรกรางวัลจากท่านอธิการ
ตาลาลาให้ใครครับ
นะคะ นางสาวมณิกาปัญญาวงศ์ค่ะรพสค่ะรัฐประศาสนศาสตร์อยู่ไหมคะ
ได้พัดลมไปเป่าครับ เย็นกันทั้งครอบครัว
รางวัลแรกนะคะส่วนรางวัลที่สองค่ะ มันใหญ่จริงๆค่ะมันคือรางวัลใหญ่นะคะถึงจะสุดเลยนะคะรางวัลที่สองนะคะคุณพีรยุทธ์กิ่งแก้วนะคะสาขาบรรณรักษศาสตร์และสารสนเทศศาสตร์ค่ะของรางวัลใหญ่จริงๆมาพร้อมลูกน้อยได้ใช้งานแน่นอนค่ะอาจารย์ ค่ะรางวัลที่3นะคะนางสาวกาญจนาจันทรังสีสาขาวิชาสังคมศาสตร์ค่ะ
กาญจนาครับ
รางวัลที่3ของเราในค่ำคืนนี้นะคะ รางวัลที่4อาจารย์ประยงอ่อนตาค่ะ สาขาสังคมพัฒน์นะคะอาจารย์ประยงยังอยู่หรือเปล่าคะ ไม่อยู่แล้วนะคะเดี๋ยวต้องจับไมค์อีกหนึ่งรางวัลไม่เป็นไรนะคะ รางวัลต่อไปนะคะ คุณสาวิตรีสุวรรณโกวิทค่ะสาขาบรรณรักษศาสตร์และสารสนเทศศาสตร์อยู่ไหมคะ แต่ว่าหนูน้อยนำโชคแน่นอนนะคะหนูน้อยนำโชคเนาะหลายรอบแล้วนะลูกนะชอบนะคะ รางวัลถัดไปนะคะท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.จิราพรหนูสวัสดิ์สาขาการจัดการสารสนเทศค่ะ ไม่อยู่แล้วนะคะไม่อยู่แล้วเป็นโอกาสของท่านอื่นนะคะนางสาวนพธีรารปสค่ะ รางวัลต่อไปนะคะคุณสิริพัฒน์เมืองแก้วค่ะ อยู่ไหมคะภาษาจีนค่ะโอ้ อาจารย์น้องใหม่ของเราขอเสียงปรบมือให้ด้วยมาพร้อมโชคจริงๆเลยค่ะ รบกวนท่านอธิการนะคะจับอีกรางวัลหนึ่งค่ะจับอีกรางวัลหนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวจะเป็นรางวัลจากทาง Facebook แล้วนะคะ นางสาวจีรานุชพรหนองแสนค่ะ โอ้สังคมศาสตร์เพื่อการพัฒนานะคะอยู่ด้วยนะคะ รางวัลใหญ่อีกแล้วค่ะ ขอเรียนเชิญนะคะ ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์พิษณุบางเขียวค่ะท่านรองอธิการบดีนะคะ ขึ้นมอบรางวัลจากการแรนดอมนะคะแรนดอมชื่อจากใน Facebook นะคะ3รางวัลกันนะคะ นะคะจะดม3รายชื่อแล้วแต่กฎกติกาสากลเหมือนเดิมค่ะถ้าเกิดท่านใดไม่อยู่ในที่นี้เราขอเลื่อนไปลำดับถัดไปนะคะ ท่านแรกนะคะคุณองค์อาจน้อยเจริญค่ะ รหัส46ค่ะ 4621304 002นะคะ โอ้อยู่ด้วยค่ะอาจารย์อยู่ด้วยนะคะ เป็นของรางวัลค่ะเป็นเสื้อของมหาวิทยาลัยนะคะ ขอเสียงปรบมือให้ผู้โชคดีทาง Facebook ของเราท่านแรกนะคะ ท่านที่สองนะคะเป็นนายบันเทิงแผ่นงามสาขารัฐประศาสนศาสตร์ค่ะ อาจารย์ค่ะโต๊ะนั้นขายดีมากเลยค่ะโดนเรียกตลอดเลย มาแล้วนะคะ คุณบันเทิงแผ่นงามนะคะ ท่านสุดท้ายนะคะให้นางสาวชมพูนุชชาญจรัสพงศ์ค่ะ สาขาบรรณรักษศาสตร์โอ้ท่านสุดท้ายพร้อมช่องในวันนี้เลยนะคะ ขอเสียงปรบมือให้ท่านสุดท้ายนะคะคุณชมพูนุชชาญจรัสพงศ์นะคะศิษย์เก่าบรรณรักษศาสตร์และสารสนเทศศาสตร์นะคะค่ะ
ก็รายการจับฉลากหมดแล้วช่วงนี้อย่าเพิ่งไปไหนครับช่วยกันหน่อยนะครับยังมีวงดนตรีอีกหนึ่งวงช่วยฟังกันหน่อยเถอะ นะครับอย่าใครไปไหนเราแช่งเลยนะเนี่ยต่อไปนี้นะครับอย่าเพิ่งไปไหนเป็นวงดนตรีที่เรียกว่าวงโซฟองครับ
โฟกซองค่ะอาจารย์ โฟกซองหรือเปล่าคะอาจารย์
ขอโทษครับวงอะไรนะ
คนก็คนทำนา ภาษา คน คนกับ ทำนา ไปหา คนกับควายความหมาย มันลึกล้ำลึกล้ำทำนา มาเนิ่นนาน แข่งขันการงานมาเนิ่นนาน สำราญเรื่อยมา ก็ สุขใจ คนกับคนทำนาภาษาคน คนกับควายทำนาภาษาควาย คนกับควายความหมายมันลึกล้ำลึกล้ำทำนามาเนิ่นนานแข่งขันการงานมาเนิ่นนานสำราญเรื่อยมาก็สุขใจ ไปจะไปพวกเราไม่เคยไปไปจะไปแบกไถไปทำนาอยากจนมันมองมานานนักนานนักน้ำตามันตกในอยากแค้นลำเค็ญในหัวใจร้อนรุ่มเพียงใดไม่หวั่นเกรง บทเพลงเสียงเพลงแห่งความตายความเป็นคนสลายลงไปพันกระดุมผีกินล้านแบ่งชนชั้นชนชั้นชาวนาที่ต่ำลงเหยียดหยามชาวนาว่าป่าดงสำคัญมันคงคือความตาย มันจะไปพวกเราไม่เคยไปแบกฟืนแบกไถไปทำนาอยากจนหมดมองมานานนักนานนักน้ำตามันตกในอยากแค้นลำเค็ญในหัวใจร้อนรุ่มเพียงใดไม่หวั่นเกรงเป็นบทเพลงเสียงเพลงแห่งความตายความเป็นคนสลายลงไปพันกระดุมผีกินแล้แบ่งชนชั้นชนชั้นชาวนาที่ต่ำลงเหยียดหยามชาวนาว่าป่าดงสำคัญมันคงคือความตาย
ครับสวัสดีครับ รู้ไว้ หัวใจรักจริง ไม่เคยทอดทิ้ง ให้ใครเสียใจ ตัวผู้พันนี้ เขาเรียกหลายใจ จะให้ทำไง โอ้ โอ้ จริงจังแค่ไหนแค่ไหนเรียกจริงจัง ผิดเพียง8 ครั้ง ถึง9สักที่ไหน ร้องเพลงเพลงนี้ มาสลาย ให้แทนหัวใจ โอ้ โอ้ คอยจะคอยจะคอยจะคอยโอกาสที่เธอตกหลุมมา คอยจะคอยจะคอยเวลาที่เธอจะเห็นใจ บอกให้รู้ไว้ หัวใจรักจริง ไม่เคยทอดทิ้ง ให้ใครเสียใจ ตัวผู้พันนี้ เขาเรียกหลายใจ จะให้ทำไง โอ้ จริงจังแค่ไหน แค่ไหนเรียกจริงจัง ผิดเพียง8 ครั้ง ถึง9สักที่ไหน ร้องเพลงเพลงนี้ มาสลาย ให้แทนหัวใจ โอ้ คอยจะคอยจะคอยจะคอยโอกาสที่เธอตกหลุมมา คอยจะคอยจะคอยเวลาที่เธอจะเห็นใจ ไม่บอกเธอรู้ หรือเปล่า ถึงเรื่องราว ที่ฉันนั้นแอบรักเธอ เพียงพบครั้งแรกตัวฉันแอบจ้องมองเธอ สวยจริงเว้ยน้องนี่พี่รักกงเดียน ไม่บอกเธอไม่รู้แน่ อยากเข้าไปแค่ หัวใจพี่ยังปรือโช ก็แค่ผู้ชายรูปโลกแทบยังคนโซ รักของพี่รักนี่แค่รักยอบยอบ อยากมีใคร สักคน ช่วยผ่อนคลายความเหงาความเศร้าที่ใจ บน ทางเดินกว้างไกล แต่ยังไม่มีใคร หัวใจพี่ยังปรือโช ไม่บอกเธอไม่รู้แน่ อยากเข้าไปแค่ หัวใจพี่ยังคือโช ก็แค่ผู้ชายรูปโลกแค่ยังคนโส รักของพี่รักนี่แค่รักยอมยอม อยากมีใคร สักคน ช่วยผ่อนคลายความเหงาความเศร้าที่ใจ บน ทางเดินกว้างไกล แต่ยังไม่มีใคร หัวใจพี่ยังผือโช เกิดม
ก็เป็นคนหนึ่ง เมื่อก่อนก็เคยเป็นหนึ่ง ซึ่งไม่เคยสนใจ ใครอยากจะว่าไง ไม่รู้ไม่ดูไม่แคร์ อย่างเธอก็เป็นคนหนึ่ง ซึ่งมีหัวใจ แน่วแน่ มีความอ่อนแอในใจ อ่อนแอ ก็รักเธอมากกว่าใครจะเข้าใจ ว่ากลัวสักครั้งที่เธอตั้งใจ จะมานี้ไป ก็เลยต้องยอมทุกอย่าง ก็คงเห็นใจ กันบ้าง ก็ไม่อยากให้เรา ต้องจืดต้องจางจะพร้อมทำตามในความยินยอม โอ้โห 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 อ่อนแอเพราะรักเธอมากกว่าใครจะเข้าใจ ว่ากลัวสักครั้งที่เธอตั้งใจ จะมานี้ไป ก็เลยต้องยอมทุกอย่าง ก็คงเห็นใจ กันบ้าง ก็ไม่อยากให้เรา ต้องจืดต้องจางจึงพร้อมทำตามในความยินยอม ก็ไม่อยากให้เรา ต้องจืดต้องจางจึงพร้อมทำตามในความ ยินยอม
มีเกมบ้างคะโอเค โอเค